สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีวันวิสาขบูชาค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะ วันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ ดูแลสุขภาพเนาะ วันนี้ก็มาแบบนี้เลย เขาชะงุ้มคอฟฟี่นะคะ ถูกง่ายๆเลยพี่น้องค่ะ เพราะว่าคราวที่แล้วพี่รามิหาทานของโมโนไปนะคะ หมดแล้วหนึ่งถุงนะคะ ก็คือจะผัด คือจะเราจะผัดก็คือว่าจะจะทานจะกินเนาะ ก็คือผัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น เขาชะงุ้มคอฟฟี่กับผักโมโรเฮยะนะคะ ซึ่งผักโมโรเฮยะก็เขาจะช่วยในเรื่องของ เขาจะช่วยในเรื่องของการนะคะลำไส้ตีบตันเนาะ แล้วก็ในส่วนของการเพิ่มนะคะ วิตามินและแร่ธาตุให้กับลำไส้นะคะ เพิ่มก็เพิ่มปริมาณเพิ่มความสมดุลในการย่อยเนาะให้เขาให้นะคะอืมอันนี้ก็จะสองซองเหมือนเดิมนะคะ เขาชะงุ้มคอฟฟี่นะคะ ซึ่งเขาชะงุ้มคอฟฟี่นะคะเขาก็จะช่วยในเรื่องในการดูแลในเรื่องของการอักเสบไม่ใช่การอักเสบสิในเรื่องของเพิ่มความเข้มข้นนะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับหลอดเลือด เพิ่มค่าออกซิเจนให้กับหลอดเลือดของเรานะคะ เม็ดเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดงนะคะสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเลือดเราแข็งแรงมีค่าออกซิเจนสูงนะคะ หรือว่ามีค่าออกซิเจนดีนะคะ ร่างกายเราก็จะส่งผลถึงร่างกายของเราด้วยก็จะมีความแข็งแรงด้วยนะคะอืมทางนี้ก็จะไปสองซองนะคะ ซึ่งสรรพคุณซึ่งส่วนผสมของเขาก็จะมีเถาวัลย์เปรียงสกัดนะคะ เถาเอ็นอ่อนเถาเมื่อย ซึ่งนะคะเถาพวกเถาๆทั้งหลายอย่างเนี่ยเขาจะช่วยในการบรรเทาอาการปวดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ที่ปวดตามร่างกายนะคะ เขาจะช่วยในการบรรเทาได้ดีมากนะคะ ซึ่ง อาการปวดเนี่ยอาจจะเกิดการปวดหัวนะคะอาจจะการปวดปวดแข้งปวดขาปวดกระดูกนะคะ ปวดลำอะไรก็ตามแต่ที่มีอาการปวดนะคะ เขาจะไปช่วยช่วยลดอาการปวดได้ดีมากนะคะ ในส่วนของเถาวัลย์เปรียงเนาะ แล้วก็ช่วยเพิ่มช่วยในการชะล้างสารพิษนะคะ ออกจากหลอดเลือดของเราออกจากเม็ดเลือดของเรานะคะทำให้เลือดเราสะอาดนะคะ อันนี้ดีมากนะคะ ตัวผัก อ่าไม่ใช่ผักสิเขาชะงุ้มคอฟฟี่นะคะอันนี้ก็ทานสองซองตอนเช้าเนาะเพื่อดูแลสุขภาพนะคะ ตื่นมาก็อืมมันเป็นอย่างพี่น้อง ถ้าวันหยุดก็เราก็ตื่นมาแล้วก็มาดูแลมาดูนะคะ ธรรมชาตินะคะ ท้องฟ้าสีใสสีครามนะคะ ใบไม้ใบหญ้าสีเขียวขจีแล้วมันดูแล้วสดชื่นนะคะ เราต้องทำให้ตัวเองแบบว่าคือมีความสุขตลอดเวลานะคะ ดูอะไรที่แบบว่าผ่อนคลายเนาะเขาช่วยในการก็คือว่าเราดูแล้วมันทำให้เราผ่อนคลายได้ แล้วก็จิบกาแฟนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ยิ่งทำให้วิถีชีวิต ยิ่งทำให้ชีวิตเราผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ มันเลิศมาก มันสุดยอดมากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่วันนี้ที่กำลังมองหากาแฟเพื่อสุขภาพดูแลเราอยู่นะคะ วันนี้นิทานจะนำเสนอเลยนี่เลยค่ะซองละ สิบสอง บาทเท่านั้นนะคะซองละสิบสองบาทนะคะเช้านี้ก็ยี่สิบสี่บาทแล้วนะคะยี่สิบสี่บาทถามว่าเราไปซื้อที่อเมซอนนะคะถามว่าแก้วนึงเท่าไหร่ห้าสิบห้า ห้าสิบนะคะร้านกาแฟทั่วไปเนาะแพงนะคะเราได้อะไรบ้างนะคะเราได้แค่กาแฟและก็ความอร่อยนะคะซึ่งคุณภาพเขาเรียกว่าทางด้านสุขภาพได้อะไรไหมอาจจะได้บ้างเป็นบางส่วนนะคะแต่ได้เพิ่มความหวานความมันมานะคะแต่อันนี้ได้สุขภาพล้วนๆเลยนะคะนี่ค่ะมีคาเฟอีนต่ำค่ะมีคาเฟอีนแค่สิบมิลลิกรัมเท่านั้นนะคะไม่เยอะนะคะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ทางสคบเขารองรับนะคะที่เขาระบุไว้นะคะว่าวันหนึ่งไม่ให้ไม่ให้เราทานนะคะคาเฟอีนคาเฟอีนมากกว่า สองร้อยถึงสามร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะแต่อันนี้คือเรา สองซองแค่ยี่สิบมิลลิกรัมเองค่ะนะคะทานทั้งวันหกซองก็ หกสิบมิลลิกรัมต่อวันนะคะคือไม่ได้เกินมาตรฐานเลยนะคะอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่ในเกณฑ์แบบต่ำมากด้วยซ้ำนะคะบางคนร้อยมิลลิกรัมต่อวันบางคนสองร้อยมิลลิกรัมต่อวันนะคะแต่สูตรนี้จะดีมากนะคะช่วยดูแลสุขภาพนะคะได้ปวดเส้นปวดเอ็นนะคะใครที่เป็นเกาต์สามารถทานได้เบาหวานความมันเบาหวานความดันทานได้นะคะสูตรนี้เนี่ยค่ะจะช่วยในการชะล้างไขมันในหลอดเลือดในเส้นเลือดได้ด้วยนะคะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเขามีฤทธิ์นะคะช่วยในเรื่องของ ลดอาการในส่วนของเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของ กระเพาะอาหารนะคะการผลิตน้ำย่อยนะคะสูตรนี้และการเรียกน้ำย่อยนั่นเองการกระตุ้นน้ำย่อยนั่นเองนะคะสูตรนี้จะดีมากเลยนะคะเถาวัลย์เปรียงสกัดเนาะลดอาการปวดนะคะในทุกๆส่วนในร่างกายนะคะได้ดีมากใครที่เป็นโรคเกาต์นะคะก็คือโรคเกาต์เกิดจากที่นะคะเลือดของเราเป็นกรดนะคะเลือดกรดสูงมากเลยนะคะก็คือสูตรนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องเรื่องของการบรรเทาอาการปวดของอ่าข้อเข่าเสื่อมนะคะพวกใครที่เป็นเกาต์เป็นอะไรนะคะสามารถที่จะลดอาการปวดได้ดีมากเลยนะคะลดความเป็นกรดของเลือดนะคะก็คือปรับค่าของเลือดนะคะให้เป็นปกตินั่นเองนะคะก็คือให้มีกรดให้มีความเป็นกรดน้อยลงนะคะสุขภาพแข็งแรงแน่นอนค่ะ